เอาดู บ้านใครก็ทำกันอย่างนี้เนี่ย เนี่ยเอาจอบเก็บมะนาวเนี่ยลากมันออกมา มือเดียวนี่แหละ เนี่ยลากมันออกมา เนี่ยลากมันออกมาอย่างนี้ลากมันออกมา เนี่ยจอบเก็บมะนาว นี่มีที่ไหนแล้วจอบเก็บมะนาวเนี่ย เดินมันรกจัด ปลูกทิ้งปลูกขว้าง ยังลูกขนาดนี้ เนี่ยปลูกมะม่วงนะนี่มะม่วง ออกลูกเป็นมะนาวนี่เสดยด้วยความที่มันอยู่กันมั่วจัด ข้างบนนี่ก็เต็มเลยนี่ด้วย นะแล้วเดี๋ยวอีกสัก2 อาทิตย์เรามาดูไอ้ต้นนี้กันนี่ปลูกทิ้งปลูกขว้างเหมือนกันนี่อยู่ในป่าหญ้าเนี่ย เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดู ไม่นานไม่นาน ดูนี่ดูความชนะหญ้ามันเนี่ยนี่ดูกิ่งที่สูงเนี่ยนี่ เห็นไหมเทียบพระอาทิตย์เลย ดับตะวันเลยทีเดียวนี่ มะนาวนะเนี่ยกิ่งเนี้ย เนี่ย ต้นมันอยู่นี่ ต้นมันอยู่นี่แล้วพอดีหญ้ามันยาวมันก็เลยต้องสู้ นี่มันก็เลยออกไปนี่นี่ยอดมะนาว โอเคไหม รอดโตปลูกไงก็รอดปลูกทิ้งปลูกขว้างนี่แหละโตลูกเยอะด้วย อย่าไปสนใจมากปลูกมะนาวปลูกนี่แหละโต เนี่ยดินก็ผงๆนี่แหละมีอะไรอ่ะ มีอะไรเลยหญ้ายังตายมะนาวรอด นี่ อันนี้ฟันมาเมื่อกี้ แต่ละต้นแน่ง โหดร้ายอ่ะเป็นอุโมงค์กันเลยทีเดียว นู่นมีข้างในนู่นอีกนะมันจะมุดเข้าไปเอายังไงนะลูกโอ้ นู่น อ้อมอ้อมอ้อมท่วมหัวทุกต้นรับรอง มีไม้สอยกันอ่ะ ไม่เคยคิดเลยว่าการเก็บมะนาวมันจะยากขนาดนี้มุดกันอยู่ มุดมุดมุดเบื่อดีแฮะ เก็บกันเข้าไป เนาะเอาลูกเหลืองก่อน อ้าวลูกรอบที่หนึ่งเต็มท้ายมอไซค์ เต็มถัง เต็มหน้ารถด้วยนี่เต็มหน้ารถด้วย รอบแรกออกไปก่อนเดี๋ยวเข้ามาเอาอีกรอบนึง นอน แม่ยังมุดอยู่ข้างใน เห็นไหมเห็นครูเปียไหมครูเปียมุดอยู่ข้างใน โอ้ มองข้างนอกต้นมะม่วงไหมต้นมะนาวแอบอยู่ ในดงหญ้า <laughs> อีกนิดอีกนิดมะนาวบ้านนี้ไม่มีลูกเล็กนี่ลูก นี่ลูกเหลืองนะลูกเขียวก็มี นี่ลูกเขียวใหญ่ๆก็มีใหญ่ นี่ ไม่มีเล็กไม่มีเล็กลูกบาทเดียวนี่แหละไม่เล็ก ผมไม่เล็กนะครับ ผมไม่เล็กนะครับนี่ผมไม่เล็กนะครับ ส้มอายหมดแน่นอน
ถามลูก
อ้าวเก็บมะนาวเก็บอย่างนี้แหละฟันเป็นกิ่งๆไปขึ้นไม่ถึงก็ฟันเป็นกิ่งๆไป
บางลูกไม่มีน้ำก็เอาไปเถอะ
เอาไปเถอะเดี๋ยวมันก็มีทิ้งไว้
อันนี้ทิ้งมันเหี่ยว
เดี๋ยวเหี่ยวมันก็มี